องค์หญิงจิตตาแน่นิ่ง
เจ้าเป็นองค์กษัตริย์ใหม่ๆบัดเดี๋ยวนี้เกิดศึกสงครามขึ้นลูกพ่อ ยกกองทัพ ออกไปต่อกรกับศัตรูที่ลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ศึกอื่นหมื่นแสน ลูกนั้นจะออกไปทำศึกตัดหัวอริราชศัตรูมาถวายพ่อ แต่ศึกในครานี้ เสด็จพี่อมรชัยคือสายเลือดเดียวกันกับลูก ศึกนี้ ลูกไม่ขอเกี่ยวข้องพระเจ้าค่ะ
นี่คือคำพูดของอมรชัยเพราะศึกนี้เป็นพี่ชายของเขา จิตตา หลังจากเขาเป็นลมค่อยๆฟื้นขึ้นมา
ทำไม
เขาเริ่มมีความรู้สึก จิตตา
ทำไม มึงยอมอะไรให้เขาทำไม มึงดู ใช่ลูกมึงไหม ดู ใช่ลูกมึงไหม ไอ้กาฝากเป็นไก่มึงไม่ยอมมารักไอ้มัน
เลือดมึงเป็นเลือดแสนทมิฬหรือเปล่า
มาเลย ทหารทุกคน เปิดประตู ให้พวกศัตรูมันเข้ามาฆ่าไอ้แก่
กิจสุวรรณ เขารู้ว่าเสด็จพ่อไม่เคยรักเขา ด้วยความที่เขารักพ่อ เขาก้มกราบเท้าพ่อ จูบเท้าพ่อ เขารู้ตัวดีว่าเขาเกิดมาพระบิดาไม่เคยรักเขาแม้แต่สักนิดเดียว เขาค่อยๆจูบพ่อกราบพ่อ
พระบิดา พระบิดาทำถูกแล้ว สิ่งที่พระบิดาทำ ข้ากิจสุวรรณ มั่นใจว่าท่านทำถูก ทำในสิ่งที่ดีที่งาม ท่านมองโลก ย่อมกว้างไกลกว่าทุกคน ข้ารู้ ว่าท่านมีจุดประสงค์สิ่งใด ชีวิตของข้า กิจสุวรรณ ยอมสละ หมอบอยู่ใต้เบื้องยุคลบาทพระบิดาได้ บัลลังก์นั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่พระบิดารู้ไหมว่าเกล้าหม่อมฉันรักท่านมากแค่ไหน ข้าน่ะ ไม่เคยเสียใจเลย ที่ไม่ได้บัลลังก์ ยังยิ้มซะด้วยซ้ำ แต่พระบิดาฟังข้า กิจสุวรรณนะ ข้าดีใจ ที่ได้เกิดเป็นลูกท่าน ได้เกิดมาร่วมสมัยร่วมอุทธรกับท่าน แต่ข้าเสียใจอยู่นิดเดียว
เขาเอ่ยคำเดียวว่า
ทำไมต้องเกิดเป็นลูกท่านด้วย
นี่คือคำพูดของกิจสุวรรณสร้างความเสียใจให้กับ กิษณะ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อต้องการให้บ้านเมืองอยู่ร่มเย็นเป็นกิจสุวรรณ
ทำได้ยังไง